สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนครับ โดยเมื่อวานนี้นะครับก็มีการรายงานถึงเหตุการณ์ที่ทางรัสเซียได้มีการส่งโดรนแบบคามิกาเซ่อย่างชาเฮด136 เข้าโจมตีในหลายภูมิภาคทั่วทั้งยูเครน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองหลวงของยูเครนอย่างกรุงเคียฟ โดยคลิปนี้ครับก็เพิ่งมีการอัปเดตออกมาเมื่อไม่นานมานี้เองครับว่าไม่ได้มีแค่รัสเซียนะครับสามารถโจมตีเข้าใส่ยูเครนได้ มีการรายงานครับจากเจ้าหน้าที่ของทางรัสเซียที่กรุงมอสโกได้มีการประกาศนะครับว่ามีการพบโดรนอย่างน้อย 10 ลำที่สามารถตรวจพบเหนือท้องฟ้าของกรุงมอสโกได้และเหมือนว่าจะมีโดรนบางลำเนี่ยสามารถโจมตีอาคารสูงที่อยู่ในกรุงมอสโกของทางรัสเซียได้ นอกจากนี้ครับก็มีคลิปหนึ่งออกมา โดยชาวรัสเซียได้มีการบันทึกคลิปวิดีโอออกมาเยอะแยะมากมายครับ หนึ่งในนั้นก็มีคลิปโดรนชนิดหนึ่งคล้ายกับฮารอปของทางอิสราเอล ตอนคลิปโผล่มาทีแรกนะครับก็มีการตั้งคำถามว่าทำไมยูเครนเนี่ยมีฮารอปของอิสราเอลแต่ความจริงแล้วนะครับดูเหมือนว่าเจ้าโดรนลำดังกล่าวที่มองระยะไกลเห็นเป็นเงาๆแล้วคล้ายกับโดรนฮารอปเนี่ยความจริงแล้วไม่ใช่นะครับคือมีการอัปเดตออกมาว่าทางยูเครนได้มีการสร้างโดรนซึ่งเป็นโดรนคามิคาเซ่สำหรับโจมตีระยะไกลซึ่งมันเนี่ยมีชื่อว่าบีเวอร์ มันเป็นโดรนใหม่นะครับถึงทำให้หลายคนเนี่ยสงสัยว่ามันคือโดรนฮารอปของทางอิสราเอลหรือเปล่าแต่หากมองไกลๆเนี่ยมันคล้ายกันมากแม้ว่าโดรนที่สามารถปฏิบัติการระยะไกลของทางยูเครนเนี่ยมีไม่เยอะแต่มันก็ยังคอยสร้างความปั่นป่วนในแนวหลังของทางรัสเซียได้ นี่ก็เป็นข่าวมานำเสนอครับว่ามีการรายงานว่ามีการพบเห็นโดรนปริศนามากกว่า 10 ลำบินอยู่เหนือกรุงมอสโกและมีบางลำเนี่ยเข้าโจมตีตึกอาคารนี่ก็เป็นข่าวมานำเสนอครับขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ